สบายดีสบายดีพี่น้องพวกปลายเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่ายพี่น้องแดดแดด ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว บ้านสวนกับคันบอช่วงบ่ายสองบ่ายสามก็บ่มีหม่องอยู่เด้ มันแดด
สบายดี
สบายดีป่าลุง
พากันเฮ็ดหยังเด็กๆ
ไว้ของข้าแม่พอเลย
ถ้าช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปก็สิห่มเนาะถ้าเที่ยงก็แดดคือกัน บ้านสวน
หางมีปลาดุก
มันมากินอยู่บ่ป่านะ
มาหันมีปลาดุกเอาไป
อะไรมันดู อืมมันไหลลงไปคืออืม
ปลา
เฮ้ยตัวใหญ่นั่น เฮ้ยนั่นตัวปลาใหญ่ เฮ้ย มีปลาใหญ่ ไม่เอาเสียเลย มันมี
ฮ้อนพี่น้อง แตงโมเอาไปแช่ตู้เย็นไว้หั้นก็ออกมา เย็นเจี๊ยบเลยเนาะจักสิสุกบ่สุก
เฮ้ยโคตรเย็นแห้งเลย
สวัสดีอีกรอบท่านผู้ชม แต่ว่าแตงโมนี่เป็นแตงโมขาวเนาะตอนเฮาปลูกนะบ่มีนะแตงโมส่วนใหญ่แตงโมดำแตงโมลาย เป็นโมพันธุ์น้อยแต่ว่าหวานเด้อันนั้น แต่ว่าช่วงนี้ผู้ใดปลูกแตงโมหรือว่าข้าวโพดช่วงนี้หลายหลายโพดโพพี่น้อง แต่ละมื้อเขาเจ้ามาขายแตงโมขายข้าวโพดน่ะหลาย และถูกพร้อมเด้ อันนี้หน่วยละสิบห้าบาทคิดเบิ่งอ่ะ ใหญ่กว่าหัวบ่มีอีก
หลายโพะสงสัยแล้วเนาะ
หน่วยละสิบห้าบาทหน่วยละยี่สิบบาทนะซ้ำเพจ
มันซุ่มเฮานี่เป็น สหาไป
ช่วงนี้แตงโมมันหลายฮ้อนพี่น้อง
สวงซุ่มเฮาเนาะเป็นสี่สิบแหละ
ฮ้อน ว่าสิลงไปกระโดดน้ำอยู่นี่
โอ้ยนี่นี่
เสร็จเลย
แต่ว่าสิเล่นช่วงเตเว่นหลายกับ
เป็นไข่
มันแดดค่ำๆจังเล่นส่วนใหญ่ก็เล่นช่วง สี่โมงห้าโมงหกโมง
ได้เขาลงไปนั่งในดังมันกันดีเนาะ
ทุ่มหนึ่ง ค่ำมืด
ไปนั่งในดังมันได้เป็นไง
นี่แหละ อากาศร้อนๆต้องกินแตงโม สุกบ่นี่
นี่
บ่ค่อยสุกปานใด เอาป้อนลงหั่นนะ
กัน
อันนี้ซื้อมาสองมื้อสามมื้อแล้ว
จากในมักโม
ซื้อมาสองลูกโอ้ยกรอบเด้
อุ้ย
แตกปวก
ลองเอานิ้วดีดเบิ่งดู
ๆกินไปแล้วลูกหนึ่ง
พาดคือสีชมพู
มันก็สุกอยู่ เนาะ
สีชมพู
ฮ้อนซ้ำกับช่วง มีนาเมษาช่วงนี้
ชมพู
บัดได้ฮ้อนแล้วก็ฮ้อนบัดได้หนาวแล้วก็หนาว
หาตัวในลายจากเกี่ยวปะ
ฮ้อนจนบ่มีหม้องอยู่
ลายเม็ด
จนได้ลงไปแช่น้ำพู้นแหละ
ลายเม็ด บักโมลายเม็ด
นี่ อากาศร้อนๆต้องกินแตงโมเย็นๆ
ลายมือข้างล่าง บอกบอกบอก
ฮ้อนจั่งซี้จนบ่อยากไปไสแล้วก็บ่อยากออกนอกบ้าน ออกไปแล้วบ่มีหม้องอยู่มันแดดมันร้อน
มันก็เป็นอะไร
เงียบเด้มื้อนี้บ่ค่อยมีลม แถมแดดพร้อม เนาะ นี่ แตงโม แต่ว่ามีเอื้อยเพิ่นมาจากเมืองนอก ในบ้านนี่แหละใกล้ๆเพิ่นบอกให้ขึ้นไปเล่นน้ำแต่บ่ได้ไปเนาะ มื้ออื่นก่อน เย็นๆยังเย็นอยู่แช่เลยบ่แม่นว่าแช่ตู้ตู้เย็นเด้อพี่น้องแช่ตู้แช่หั้นก็ออกจากตู้แช่ มันเลยเย็นถ้าแช่เฮิงมันก็สิเป็นน้ำแข็ง หวานอยู่ทำ
อืมหวาน
ข้อยเบิ่งทรงคือสิบ่ค่อยปานใด เด็กๆบ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายเข้าตอนเช้า เย็นอยู่ ถามว่าหวานบ่ ก็บ่ปานใดหวานอยู่ อืม
ของเฮาละลายเม็ด
เวลาอากาศร้อนๆแบบนี้ก็
มีสามหนึ่ง
กินแต่ของหวาน เมื่อวานนี่ก็ร้อนร้อนกินแต่น้ำ สิเล่นน้ำอยู่ทำมื้อนี้
อืม
อาศัยแช่แต่น้ำอากาศร้อน แต่ว่าน้ำมันเย็นนะพี่น้อง
เป็นตากแดด
น้ำในสระบ่มีนี่มันเย็นเพราะน้ำมันลึก มันก็ใสไปแต่เล่นอยู่
ขึ้นตากแดดก็เป็นไฟอีก
แต่ว่า ต้องเล่นช่วงค่ำๆเนาะสี่โมง ห้าโมง วันนี้ก็ ว่าสิมีแขกมาเล่นน้ำอยู่มื้อนี้ หลายคนอยู่ แขกสิมาใส่ทำ
ว่า
ขนาดแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ยายรุ่นยังไปลก ทั่วดินเซยพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วไปลกทั่วดิน ทั่วดินยายรุ่นกำลังว่าสิขุดเพิ่นขุดเบิ่ง แล้วขุดเมื่อวานบ่ มันแก่แล้ว เพิ่นก็เลยว่าสิขุดเบิด ขุดขาย ปลูกอย่างอื่นน่ะใช้เวลาสองเดือนหรือสามเดือน คือแตงโมนี่ก็ประมาณสองเดือนกว่า ข้าวโพดนี่สามเดือน แต่ว่าถั่วดินนี่มันก็สิสี่เดือน จึงได้เก็บผลผลิต แต่ว่ามันเนี่ยก็ประมาณสองเดือนกว่า เป็นหัวแล้ว
เอาอะไร
เก็บเบิดแล้ว
ไม่รู้
ว่าสิปลูกใหม่ให้มื้อนั้นมื้อนี้ยังบ่มีเวลาปลูกอยู่
มองร้อยเมตร
เริ่มลมสิเย็นมาแล้ว เวลาร้อนๆก็จั่งซี้แหละ หม้องอยู่คืออยู่บ้านสวนนี่ล่ะ
หึอ๋อลืมเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าช่วงบ่ายสองบ่ายสามไปก็เย็นเริ่มเย็นอยู่ เพราะว่าร่มมันมาจากตรงนี้ก็คือช่วงเที่ยงนี่ก็ยังแดดอยู่เดะ หม้องนั่งนี่นั่งบ่ได้ ถ้าช่วงบ่ายสองไปนี่มันก็เริ่มร่มไปฮอดพู้นแล้ว บ่ายสามก็ร่มพู้น เวลาเล่นน้ำก็คือเล่นบริเวณร่มนี่ล่ะ เมื่อวานนี่ก็พากันเล่นน้ำจนค่ำ สิมอก็ใส่บ่ได้มาเล่นน้ำ มื้อใดร้อนอีหลีก็ทนบ่ไหวพี่น้อง มันร้อน มื้อนี้ก็ว่าสิได้เล่นน้ำอยู่นี่
ไอ้มอมลูกที่ได้ฟัง
อืมลมมาแล้ว ลมขึ้นเด้ ลมมันขึ้นไปทางนี้อ่ะ แล้วใบบาดนี้ละใบไผ่ละมัน มันหล่นเนาะ ใบไผ่แห้งมันหล่น มันเลยไหลมาฝั่งนี้ มันก็เลย น้ำก็สิมีแต่ใบไผ่ ถ้ายามลมหนาวนะลมมันสิลงแบบนี้ ลมรอง ใบไผ่มันสิไปกองอยู่แจ มันสิบ่ปลิวมาพี่เพราะกอไผ่อยู่ทางพุ่น กินแล้วไปตักใบไผ่ขึ้นบัดนี้ ทำความสะอาดสระพอสิลงเล่นน้ำ ใบไผ่ทั้งพุ่นน่ะมันไหลมา เคยกินอยู่ทำแตงโมปั่น มันแซ่บอยู่บ่
ขนมเผาปั่นดิค่ะ
แซ่บ มันมัน กินเบิด เปลือกมันเนี่ยไปให้ไก่ มันก็กินคือกันเด้
อันนี้แห้งปลา
จนบ่ายสองกว่าแล้วสิบ่ายสามแล้ว
ของเขาหน้าแห้งไกล
บ่หมียังบ่ได้กินข้าวเที่ยง กินแต่น้ำ นอน <coughs> กินมาอิ่มแล้ว กินจนท้องอืด อย่าว่าแต่เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็เล่นน้ำเหมือนว่าตาฮ้อน ลงไปแช่น้ำแล้วมีแห้งมันเย็น ค่ำๆมาจนหนาว ช่วงหกโมงอะหนาว เพราะน้ำมันเลิกมันเย็น แดดเริ่มบดแล้ว หน้าแล้งบ่เป็นตาอยู่หรอกพี่น้องบ่เป็นตามาเที่ยว แหนมแบงได้ก็เห็นแต่ความแห้งแล้ง แหนมลงทงกับบ่ได้มีสีเขียว เนาะ คันแม่นจูดป่าจูดทุ่งนาก็ไหม้เบิด
สีดำเบิด
บางทุ่งน่ะเขาเจ้าเผาป่าหรือว่า จูดทุ่งนาน่ะไหม้เบิดเลย มันแห้งแล้งแล้วใบไม้มันหล่นหรือว่ามันอันไหนมันไหม้ไวกระดอก
ดำเบิด
ใครแน่แต่หน้าฝนเนาะ หน้าฝนมันสิเป็นตา เป็นตามาเล่น เป็นตาเที่ยว เป็นตาเบิ่ง แหนมไปแล้วก็มีแต่สีเขียว อุดมสมบูรณ์ เรื่องอยู่เรื่องกิน ก็บ่ได้อึดพี่น้อง ปูปลากุ้งหอยกบเขียด หน่อไม้เห็ด หน้าแล้งก็บ่ค่อยมีหยังดอก หลักๆแกงหน่อไม้อยู่ อาหารตำบักหุ่ง มันก็สิร้อนเนาะ ถ้าหน้าฝนมันก็บ่ได้ร้อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูใบไม้หล่น ฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่าผักติ้วกำลังปงดอกเต็มอยู่ เวลาขี่รถตามทางน่ะสิเห็นแต่ดอกผักติ้วขาวหุ่งอยู่ แนมไปแต่ไกลแต่ว่าดอกจานล่นบ่ได้เด้แถวบ้านบ่มี แค่ต้นเดือนกุมภาดอกจานล่นมาแล้วบ่เป็นต้นเดือนช่วงนี้ครับอยู่ในกลางเดือนที่ปลายเดือนแล้ว ดอกจานเบิดแล้วขี่รถตามทางก็เห็นแต่ดอกติ้วบัดนี้ขาวหุ่งมันออกดอกเดี๋ยวเมนาสิเข้าเมษากับดอกคูณบัดนี้เหลืองอร่ามเต็มเต็มต้นอยู่ฮ้อนแดดเจ๊แหล่ไปใช่มั้ยนี่
บ้าน
บ้านใจ
อยู่ใส่
ไปหาหยัง
ไปเรียน
ฮะ
ไปเรียน
ส่วนที่บ่ค่อยเห็นเจ๊แหล่นะจ๊ะเขาสิเมื่อบ้านผัวบ้านสามี
อันนี้มันคืออะไร
จักสิไปหาอยู่หากินหยังพี่น้องตอนเที่ยงก็แกงหน่อไม้แต่ว่าช่วงนี้ก็ไข่มดแดงอืมได้ยินอยู่ทำจะว่าหยังขันเมื่อกี้นะ
ไก่
มันว่าจังใด
ยัง
มันขันว่าน่ะมันขันว่าจังใด
เอิกเยอะเอิก
เออเออเออมันบ่ได้ขันแบบนั้นนั่นมันบอกว่าต้มใส่ซาโลดนั่นอย่างงี้เยอะพังอีกทีเด้อพังดีๆนั่นต้มใส่ซาโลด
ไก่อัน
เคยได้ยินเสียงไก่ขันบ่ท่านผู้ชมอืม
กูบอกกู
กินจนอิ่มกินแล้วน้ำเดี๋ยวกินแล้วสิเป็นเก็บทั่วดินนั้นซอยยายรุ่นเพิ่นสิควัดแต่ว่ากว่าสิเบิดให้ก็ใช้เวลาหลายมื้ออยู่ตอนแรกนะเพิ่นขุดแล้วดินมันแห้งแล้วมันขุดยากดินมันแข็งเพิ่นเลยปล่อยน้ำลงเอาน้ำโซลาร์เซลล์ปล่อยลงเพื่อว่าให้ดินมันอ่อนๆแล้วจังควัดเอาจังดึงเอาเพิ่นว่าจักสิดึงได้บ่ได้เพื่อลกเอาคือลกกาเพิ่นว่าเพิ่นลงก่อนแล้ว เดี๋ยวจะพาเด็กๆไป ลกถั่วดิน เพิ่นกวดมาต้มแล้วมันแก่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเผาลกเดี๋ยวมันจะออกหนอ ก็บ่กินเบิดเขาอิ่มล่ะ อิ่มละ
ผลงานเรา
ยังเหลือสองบิ่งอยู่ท่าอิ่ม พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวสิพาเด็กๆไปกวาดหัวถั่วดินซอยยายรุ่นละกะ ค่ำๆจักสี่โมงก็สิพัดมาเล่นน้ำต่อเนาะ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี ไปขวดถั่วดินต่อไปหาหมวกคุณนะ ไปเอาหมวกใส่เสื้อแขนยาวมันร้อนมันแดด